Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะหยิบกลับมาที่หนังสือ one thousand plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ ก็ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้มารีวิวยาวๆทีเดียว เพราะว่าหนังสือมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่ว่าวันนี้จะหยิบเอาบทความหนึ่งในหนังสือเล่มนี้มาชวนคุยนะครับ ก็เป็นการรีวิวในสไตล์ผมนะ ก็คงไม่ได้ย่อไม่ได้อะไร แต่ว่าหยิบหัวข้อที่เขาแนะนำมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังด้วย แล้วก็ชวนคุยนะครับ วันนี้บทความที่จะนำมาชวนคุยนะครับนำมารีวิว แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็คือ How to Make Love Last: The Best Relationship Advice from forty-five Years of Marriage ก็คือจะทำยังไงให้ความรักมันยั่งยืนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอา ข้อแนะนำที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจากประสบการณ์ในการแต่งงานมา สี่สิบห้า ปีนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่ของผู้เขียนนั่นเองนะครับ ท่านก็ครองรักกันมายาวนานมากๆนะครับ เขาก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนครองรักกันมานานๆเนี่ยเขามีข้อแนะนำอะไรนะครับ เริ่มต้นข้อแนะนำแรกเลยนะครับเขาบอกว่า stand strong on your own first นะครับ ถ้าแปลไทยตรงตัวก็คือเราจำเป็นต้องเข้มแข็งในตัวของเราเองก่อนนะครับ ชวนคุยเลยแล้วกันนะครับ คือคือขยายความก็คือว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องไม่ไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะครับ ตัวเราเนี่ยเราต้องเติมเต็มมาก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้าอะไรถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเธอจะต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเธอทำตาม list สิบ ข้อนี้ได้ ฉันก็จะมีความสุข เอ่อถ้า requirement หรือว่าข้อกำหนดความสุขเราเป็นแบบนั้นเนี่ย ตัวเราก็จะมีความสุขยาก เหตุผลง่ายๆอย่างแรกก็คือว่าเรา control คนอื่นไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นคู่ชีวิตเรา ลองนึกภาพนะครับ เราเขียนใส่กระดาษไปเลย ยี่สิบ ข้อที่คุณต้องทำ ถ้าไม่เช่นนั้นผมจะไม่มีความสุข ถามว่าคู่ชีวิตเราเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ครบไหม ยี่สิบ ข้อนั้นน่ะ บางคนถ้าโชคดีเขาอาจจะทำได้ครบนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะสิ่งที่เรา expect หรือว่าคาดหวังจากเขาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวตนเขา แน่นอนครับ ผมก็เชื่อว่าเขาคงทำได้หลายข้อแหละ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราคงไม่รักเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ทุกข้ออย่างที่เราต้องการ คราวนี้ถ้าสมมุติเขาทำไม่ได้ เราก็จะเริ่มหงุดหงิดใส่เขา ทำไมขอแค่นี้ทำไม่ได้ ขอแค่นั้นทำไม่ได้ เธอไม่รักเราฉันแล้วใช่ไหม เราจะเริ่มเห็นรอยแตกร้าวของความสัมพันธ์ บางคนบอกอาจารย์ แต่เขาทำได้หมดเลยนะ ผมก็ happy มองอีกมุมนึงนะ ประการถัดมาอีกมุมนึง เขาทำไม่ได้แปลว่าเขามีความสุขนะ หลายๆ ครั้งเนี่ยที่เราขอให้เขาทำเขาทำให้เราเนี่ย เหตุผลง่ายๆ คือเขารักเราครับ แต่ความรักที่บางทีมันเกิดจากความทรมาน มันเกิดจากความไม่ใช่ตัวตนของเขา เราขอให้เขาทำแบบนั้น เขายังรักเราอยู่เขาก็ทำแต่ทำด้วยอารมณ์ฝืนใจ และด้วยด้วยสิ่งที่ด้วยความรักเขาเขาก็ไม่มาบอกเราด้วยซ้ำว่าเขาทำแบบนี้เขาไม่มีความสุขเลย เขาไม่ชอบเลย เราก็ไม่รู้ตัว เราก็รู้สึกว่า โอ้โห ทุกอย่างดีไปหมด เราขอให้เขาทำเขาก็ทำตาม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย วันหนึ่งพวกนี้มันเป็นความทุกข์ที่มันเก็บสะสมนะครับ มันสะสมมาได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะระเบิดออกมา ฉันทนคุณต่อไปไม่ได้อีกแล้ว และคนที่ที่อยู่อีกข้างหนึ่งอ่ะไม่เคยรับรู้ไงว่าเขาต้องทนเรามาตลอด ก็จะผ่านไปว่าเขาว่าอะไรกันฉันน่ะดีกับเธอแค่ไหนแล้ว ที่ผ่านมาเธอก็ happy มาตลอด อันนั้นเป็น assumption หรือว่าเป็นข้อสมมติฐานนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ happy มาตลอดนะครับ เขาอาจจะทุกข์มาตลอด แต่พอเขาบอกว่าเขาทุกข์มาตลอด เราก็อาจจะไม่ยอมรับทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะนู่นนี่นั่น เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยข้อแม้ เราไม่สามารถที่จะเติมเต็มด้วยตัวของเราเองได้เนี่ย มันมันมันลำบากอะ่ะใช้ว่าความว่าแบบนั้นนะผมเชื่อว่าหลายคู่ก็ยังคงเป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความสุขด้วยตัวของเราเองได้ เราสามารถจะเข้มแข็งด้วยตัวของเราเองได้ มันเคยมีคนบอกครับว่าถ้าคู่คู่ใดคู่หนึ่งเนี่ยพยายามจะหาส่วนเติมเต็มของชีวิตจากการแต่งงาน คู่นั้นน่ะมักจะมีปัญหากับการกับความสัมพันธ์ คือถ้าเกิดคุณมาไม่เต็มอ่ะแล้วคุณจะหวังว่าคู่เราจะมาเติมเต็มชีวิตเราอ่ะ อันนี้มีปัญหาแน่ เพราะเราจะมีแต่ requirement แล้วลองคิดภาพว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เหมือนกันกับคู่ชีวิตเรา สมมุติผู้ชายเนี่ยจะแต่งงานผู้หญิงเนี่ยหวังว่าผู้หญิงจะมาเติมเต็มความสุขของผู้ชาย ผู้หญิงก็หวังเหมือนกันว่าผู้ชายจะมาเติมเต็มความสุขของผู้หญิง ถ้ามันเติมเต็มกันได้พอดีเป๊ะ มันคือ perfect couple เลยครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นน้อยมาก แต่เนี่ยมันจะยิ่งผิดหวังเข้าไปใหญ่นะครับ ว่าทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น เธอไม่ทำอย่างนี้ ผู้หญิงเขาก็คิดเหมือนกันทำไมผู้ชายไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่ดีเนาะคุณต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ความว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะ ignore ฝ่ายตรงข้ามนะเขาถึงบอกว่าถ้าแต่งงานกันเนี่ยมันเต็มมาด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเราจะเอาความสุขของเราเนี่ยไปเจือจุนไปส่งต่อให้กับคู่ชีวิตเราได้ง่ายกว่าการที่เราไม่เต็มมา แล้วเราไปหวังว่าเขาจะให้อะไรเรากลับมา แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างเต็มต่างคนต่างมีความสุขยิ่งอยู่ยิ่งแลกเปลี่ยนความสุขกันนะครับ ลองลองพิจารณาพอยนี้ให้ดีๆนะครับพอยที่สองครับ เขาบอกว่า maintain a solid foundation of mutual acceptance แปลว่าให้เรารักษาพื้นฐานของการที่เราจะยอมรับซึ่งกันและกัน จริงๆสำหรับผมนะ อันนี้ผมก็ชวนคุยต่อนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง คู่ชีวิต สามีภรรยาแฟนเนี่ย มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ใครเหนือกว่าใครเลย ส่วนตัวมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของไทยในอดีต ซึ่งปัจจุบันคงลดลงเรื่อยๆแล้วแหละนะครับ ที่เราบอกว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง จริงๆ โดยโดยเอาเอานี้สารภาพตรงๆนะครับ ผมคิดว่าคนที่แนะนำเนี่ยเขาก็พูดถึงแค่บทบาทที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผู้ชายจะต้องออกไปหาเลี้ยงครอบครัว ในขณะที่ผู้หญิงก็ทำหน้าที่เลี้ยงลูกดูแลครอบครัว แล้วก็คอย support สามี ก็ ก็เป็นบทบาทของชายไทยหญิงไทยในอดีต ซึ่งถามว่าผิดไหมในวัฒนธรรมในในยุคนั้นก็ไม่ผิด แต่หลายคนเนี่ยเอาอันนี้ไปตีความหมายเพิ่มอีกว่ามันเหมือนกับผู้ชายใหญ่กว่าผู้หญิงอะ ผู้ชายสามารถจะพาผู้หญิงไปไหนก็ได้เพราะช้างเท้าหน้ามันกึ่งกึ่งออกมาทางว่าฉันจะเลี้ยวซ้ายข้างหลังก็มีหน้าที่ต้องเลี้ยวตามฉัน ฉันจะเลี้ยวขวาข้างหลังก็มีหน้าที่ต้องเลี้ยวตามฉันถูกไหม ถ้าเราไปต่อยอดแบบนั้นก็มันก็กลายคล้ายๆเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ คราวนี้ เรากลับมาที่ความสัมพันธ์ครับ ถ้าความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้น ความสัมพันธ์ว่าผู้ชายเหนือกว่า การให้การเคารพเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้หญิงที่จะต้องให้ความเคารพกับผู้ชาย ผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้ยั่งยืนยาก โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเขามีสิทธิ มี ความเท่าเทียมกับผู้ชายเลยนะครับ อันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับบางบ้านหรือบางบางท่านก็แล้วแต่นะครับ แต่ความเห็นผมผมคิดว่าเราเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเลยครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงออกไปทำงานเยอะแยะครับ แล้วการทำงานบ้านผู้ชายก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดพลาด หรือว่าห้ามห้ามช่วยผู้หญิงเขา ดูแลบ้านเลยไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความรัก ที่มันจะยั่งยืนได้เนี่ยเราต้องยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครนะครับ แล้วช่วยกันเราคือทีมเดียวกันนะครับ คำว่ายอมรับเนี่ยมันตีความกว้างมากนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยมันคือการยอมรับความเป็นตัวตน เรากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงหรือเป็นคู่ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับ the whole package the whole package คือมนุษย์ทุกคนนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครเท่าที่ผมทราบผมยังไม่เคยเจอที่จะมีแต่ข้อดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีบางอย่างที่ขัดใจเราบ้าง แต่คนที่จะอยู่กันรอดเนี่ยนะคือคนที่ยอมรับทั้งสองฟากไอ้ข้อดีเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเรายอมรับอยู่แล้วเพราะเราชอบ ส่วนข้อเสียเนี่ย เราจำเป็นถ้าเราต้องการอยู่กับเขาอย่างอย่างยาวนานเราต้องจำเป็นต้องเข้าใจเขา เราไม่สามารถจะเปลี่ยนทุกอย่างในตัวเขาให้มาเป็นสิ่งที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับคู่ชีวิตเราเหมือนกัน เขาก็ต้องยอมรับข้อดีและข้อเสียของเรา ว่าถ้าจะคบกับผู้ชายคนนี้ถ้าจะคบกับคู่ชีวิตคนนี้เนี่ย ข้อดีเยอะแยะเลยนั้นไม่มีปัญหายอมรับอยู่แล้ว แต่ข้อเสียตรงนี้รับได้ไหม บางคนบอกว่าถ้าเกิดข้อเสียเยอะกว่าข้อดี ถ้าสำหรับเราเราคิดว่าคนนี้ข้อเสียเยอะกว่าข้อดีเราก็ไม่ควรจะคบเขาถูกไหม เพราะว่าเรายอมรับเขาไม่ได้หรือว่าอาจจะไม่ใช่จำนวนข้อเสียมีอยู่อย่างนึงแต่เป็นอย่างนึงที่เรายอมรับไม่ได้เลยมันเป็นข้อเสียที่ แย่มากหรือว่าเป็นข้อเสียที่ เออโอ้มันมันมันร้ายแรงมากสำหรับเรานะ ไอ้อย่างนั้นก็ต้องชัดเจนว่าเราจะต้องไม่ไม่ไม่เป็นคู่ชีวิตเขานะแต่จุดนึงอ่ะผมเชื่อว่าถ้าเรารักกันเนี่ย มันแปลว่าข้อดี มากกว่าข้อเสียอยู่แล้ว และคำว่าข้อดีกับข้อเสียเนี่ยมันเป็นคำที่ผมใช้คำว่า subjective นะ ข้อเสียของบางคน อาจจะเป็นเฉพาะมุมมองที่เรามีสมมุติว่าภรรยาเราเนี่ยเรามองว่าข้อนี้เป็นข้อเสียเนี่ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นมองก็อาจจะไม่ว่าไม่เห็นเสียเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน subject subjective คือมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละคนด้วยมันไม่ใช่ absolute คือทุกคนจะต้องเห็นข้อนี้เป็นข้อเสียอย่างเดียวไม่จำเป็นนะครับก็ต้องต้อง mutual acceptance นะครับ ถัดไปข้อที่สามครับ face disagreements openly and with positive language แปลไทยครับ ให้เราเผชิญหน้ากับความไม่เห็นด้วยกันอย่างเปิดเผยและ ใช้ภาษาในเชิงบวก เอาเอามุมแรกก่อน ความไม่เห็นด้วยเนี่ย disagreement ความขัดแย้งเนี่ย มันคือธรรมชาติของคนที่อยู่ด้วยกันครับ ส่วนตัวอีกเหมือนกันนะผมยังไม่เคยเจอคู่ไหนเลยที่ผมรู้จักเยอะๆนะครับถ้าเกิดแบบรู้จักแบบ ฉาบฉวยเนี่ยเราก็ไม่เจออยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยไปเจอเขาพูดคุยกัน แต่ผมยังไม่เคยเจอใครเลยที่แบบ ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียวอะ ผมว่าใครมีคู่คงเข้าใจที่ผมพูดอะมันจะมีฉะมี มีบางครั้งบางเรื่องบางตอนที่ ทำไมเขาคิดอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาพูดอย่างนี้ซึ่งเราไม่เห็นด้วย คราวนี้ด้วยความไม่เห็นด้วยเนี่ย disagreement เนี่ยอย่างแรกเนี่ยมันคือธรรมชาตินะครับ ถ้าเห็นด้วยกันไปสักทุกอย่างเนี่ยผมผมใส่ question mark นะ มันอาจจะเป็นการเห็นด้วยแบบปลอมๆคือไม่อีกฝ่ายนึงไม่กล้าพูดเพราะกลัวอีกฝ่ายนึงโกรธมากกว่า ทำแบบนั้นไม่ดีเพราะว่ามันเป็นการ กดความไม่เห็นด้วย มันเป็นการซ่อนความไม่เห็นด้วย แล้วเชื่อเถอะครับถ้าเราไม่ยอมรับไม่ face disagreement openly ก็คือไม่เปิดกว้างในเรื่องนี้เนี่ย วันนึงก็ระเบิดอีก ผู้ชายพูดมาผู้หญิงกลัวผู้ชายจะโกรธก็พยักหน้าอย่างเดียวค่ะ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  แต่วันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็จะทนไม่ได้แล้ววันนั้นก็หอบผ้าหอบผ่อนหนีออกจากบ้านไปเลย ซึ่งผู้ชายก็ไม่เข้าใจผู้หญิงเลยว่าฉันดีกับเธอขนาดนี้ทำไมเธอถึงถึงถึงทำกับฉันแบบนี้ ซึ่งจริงมันทำเกิดขึ้นจากความไม่เห็นด้วยที่มันสะสม ความอัพเซตความรู้สึกแย่ที่มันถูกกดไว้ ส่วนหนึ่งก็เป็นตัวของผู้หญิงเองด้วยที่เขาก็อาจจะไม่ได้พูดมันออกมา แล้วผู้ชายก็อาจจะไม่รู้แหละ กดเขาหรือว่าว่าเขาหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันแบบบังคับให้เขาเห็นด้วย การบังคับเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ ความคิดเห็นมันอยู่ในใจ แค่เขาจะพูดออกมาได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ผู้ชายก็เช่นกันนะครับ บางทีผู้หญิงทำนู่นทำนี่ ผู้ชายก็พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้าอย่างเดียว แต่วันนึงทนไม่ไหวแล้วเว้ยเลิก ผู้หญิงก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงเลิกจริงๆมันสะสมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำก็คือเปิดเผยครับ ถ้าเราต้องการให้ความสัมพันธ์เรายั่งยืนเนี่ย เราควรจะยอมรับความแตกต่าง เราควรจะยอมรับความไม่เห็นด้วย แล้วพูดกันออกมาตรงๆ ว่าเรื่องนี้ผมเห็นต่างจากคุณนะ ผมคิดแบบนี้ด้วยเหตุผลแบบนี้ หรือเรื่องนี้ฉันเห็นต่างจากคุณนะ ฉันคิดอย่างนี้ทำไมท่านถึงคิด ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณแบบนี้ นี่คือการเปิดเผย เอาหยิบ disagreement เข้ามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แต่ที่สำคัญครับที่มันคุยกันไม่ได้ เพราะว่ามันทะเลาะกัน แล้วส่วนใหญ่ของการทะเลาะกันเนี่ยมันมาจากอารมณ์ อารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิด แล้วมันจะเร็ว มันจะพาเราเลวร้ายไปกว่านั้น คือเราจะใช้ภาษาที่มันไม่ใช่ positive อะไม่ใช่เชิงบวก มันเป็นภาษาที่มาด้วยอารมณ์ล้วนๆ ทำไมเธอเลวอย่างนี้ คำพูดแบบนี้ท่านคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคิดยังไง นอกจากเขาต้อง defend เพราะว่าถ้าเขาไม่ defend ก็แปลว่าเขาเลว ไม่มีใครหรอกครับ ที่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งมาว่าตัวเองว่าเลว คิดอย่างนี้ได้ยังไงโง่ชะมัดเลย เราอยากโง่ไหมครับ ถ้าเราไม่อยากโง่เราก็ต้อง defend ว่าแกสิโง่กว่า แกสิเลว แล้วแล้วมันจะไปไหนต่อได้ไหมครับ disagreement เปิดเผย บางคนบอกอาจารย์ พอมาคุยกันทะเลาะกันทุกที ส่วนหนึ่งคืออารมณ์มาก่อน ภาษาที่ใช้จึงเป็นภาษาที่เป็น negative ล้วนๆ เป็นภาษาที่ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆ การ attack ตัวตนว่าคนนั้นเลว คนนั้นโง่ คนนี้ไม่ได้เรื่อง มันทำให้อีกฝ่ายปิดหูแล้วล่ะ คุณได้ยินคำว่าเขาด่าคุณว่าเลวเนี่ยคำหลังจากนั้นซึ่งจริงๆมีเหตุมีผลดีมากนะ มีประโยชน์ต่อความสัมพันธ์มาก เราจะหูอื้อเลย เราจะได้ยินคำว่าเลวแล้วหยุด stop อยู่ตรงนั้น เขาอาจจะอธิบายอะไรเต็มไปหมด ซึ่งบางทีก็จริงนะ แต่เราจะไม่ได้ฟังเรื่องนั้นเลย เพราะมันมีคำว่าเลวค้างอยู่ วิธีการครับซึ่งไม่ง่ายแต่ผมว่าฝึกฝนได้ อันนี้เป็นความเห็นผมด้วยนะ คือเวลาเราจะเอาไอ้ความเห็นที่มันแตกต่างกันไม่ลงรอยกันมาคุยกันเนี่ย make sure ก่อนนะว่าอารมณ์ของเราและอารมณ์ของคู่เราเนี่ยที่เราจะมานั่งคุยเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ได้หงุดหงิด อยู่ในอารมณ์ที่ โอเค อาจจะไม่ได้ถึงกับรื่นเริงหรอกนะครับ แต่ว่าเป็นอารมณ์ที่เราคิดว่าน่าจะคุยกันได้ หาจังหวะดีๆ บอกเออวันนี้เราอยากคุยเรื่องนี้พอจะคุยกันได้ไหมสั้นๆนะครับ แล้ว นั่งคุยกัน ดีกว่าถ้าเกิดเราเห็นแบบโอ้โหกำลังควันขึ้นเลย ซึ่งเราก็จะทราบแหละคนที่เป็นคู่เราว่าช่วงนี้เขาหงุดหงิดหรือก็ถ้าเป็นจังหวะนั้นเอาไปคุยมันก็ไม่จบครับ หรือถ้าใครที่เริ่มคุยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งขึ้น หรือตัวเราเองขึ้น เฮ้ยแม่งเริ่มหงุดหงิดแล้วไม่ไหวละ ผมว่าหยุด ส่วนตัวนะ หยุดแล้วก็บอกโอเค วันนี้อาจจะยังคุยกันไม่ไม่เข้าใจเอาไว้มีโอกาสไว้อนาคตข้างหน้าวันวันวันหลังก็ได้ เราอาจจะมาคุยกันต่อนะ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กัน ผมว่า เหมือนที่โบราณเขาบอกอะลิ้นกับฟันนะ คือคู่ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างอะเหมือนลิ้นกับฟันอะทำไมก็ถึงเรียกว่าลิ้นกับฟันเพราะว่าบางทีเราก็ชอบเอากัดลิ้นตัวเองไหมเคยไหมแต่ไม่ได้บ่อยหรอกนะแต่เคยใช่ไหม มันทำงานผิดพลาดอะจริงๆลิ้นมันไม่ควรถูกกัดนะแต่ว่าก็ฟันมันก็ตั้งใจแล้วแหละมันไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีๆมันคงไม่มีใครตั้งใจกัดลิ้นตัวเองใช่ไหม แต่ว่ามันก็หลุดกัด อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเราต้องมานั่งคุยแล้วแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ข้อที่สี่ครับ Seek support and accept personal growth in each other's life คือให้ให้เราลองดูหรือว่าสนับสนุนหรือแม้กระทั่งยอมรับ การเติบโตแต่ละคนในในชีวิตของแต่ละคนนะ พูดง่ายๆนะผมผมอธิบายเพิ่มในในภาษาของผมเองก็ว่าก็ได้คือ ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันมีการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าอย่าไปหวังหรืออย่าไปคิดนะครับว่า ผู้ชายที่คุณรักหรือผู้หญิงที่คุณรักจะเป็นแบบตอนนี้ตลอดไป ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องแย่ลงนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคุณคุณอะไรนะ คบกันตอนนี้แล้วอนาคตเขาจะแบบไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า แม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะคุณก็ไม่เหมือนเดิมครับ แต่เพียงแต่ว่าขอให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยเป็นไปในทางบวกจะดีกว่านะครับ เขาอาจจะต้องมี การเติบโตทางอาชีพการงาน เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาให้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่เขาเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เราต้องเข้าใจเขานะครับ แต่แต่ในอีกมุมนึง คนที่เติบโตไปก็อย่าลืมนะครับว่าตัวเราเปลี่ยนตัวตัวคู่ชีวิตเราก็เปลี่ยน แต่ก่อนเราเคยมีเวลาให้กับแฟนเราร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรากลายเป็น ซี อี โอ แล้ว เวลาอาจจะไม่ให้เป็นแฟนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าไปคิดแค่ว่าก็ฉันเป็น ซี อี โอ นี่ทำไงได้ล่ะ เธอก็ต้องปรับตัวสิ เราก็อาจจะต้องพยายามมากขึ้น แต่ก่อนเราอาจจะไม่ได้พยายามเลยเนาะ เราเรามีเวลาเท่าไหร่เราก็ให้แฟนเราหมด แต่ตอนนี้เราเป็น ซี อี โอ เวลาเราน้อย แต่ว่าเวลาว่างที่มีเวลาที่คุณภาพที่มีเราก็ทุ่มเทกับภรรยาเรา ทุ่มเทกับสามีเรา พวกเนี้ยมันต้อง ทั้งทั้ง ใช้ความเข้าใจกันนะแต่ทุกอย่างเปลี่ยน เราเราเป็นแฟนกันตอนอายุ ยี่สิบ กับเป็นแฟนกันตอนอายุ สี่สิบ ผมรับประกันว่าไม่เหมือนกัน ทำไมอาจารย์รู้ก็ผมก็เป็นครับ ผมก็บอกภรรยาผม ผมก็บอกว่า ผมตอนอายุ ยี่สิบห้า ที่เจอเขาเนี่ย ก็ไม่เหมือนกับผมตอนอายุ ห้าสิบ เปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนในทิศทางที่ดี เป็นการเปลี่ยนในการเราเรารู้จักกันมาตั้ง ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ปีแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันมีใครบ้างครับที่อายุ ยี่สิบห้า แล้วเหมือนความคิดความรู้สึกทุกอย่างเหมือนกับตอนที่ตัวตัวเองอายุ ห้าสิบ ไม่มีหรอก ต่อให้ไม่มีแฟนเราก็เปลี่ยน มนุษย์มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีก็ support สนับสนุนเข้าใจซึ่งกันและกันให้มาก ถ้าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีก็พูดคุยกันเมื่อกลับไปข้อข้อที่แล้วนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ห้า Let love be a daily practice ผมชอบข้อนี้มากๆเลยนะครับ แปลเป็นไทยบอกว่าขอให้ความรักเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกวัน คือเราชอบฉลองกันบางวัน วันแห่งความรัก โอ้โห เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นวันที่ฉันจะต้องซื้อดอกไม้ให้กับ แฟนเรา ดีนะครับที่เราจะมีการ celebrate วันแบบนั้นไม่ได้ห้าม แต่ถ้าปีหนึ่งเนี่ยมันแค่มีวันนั้นวันเดียวเนี่ย สู้เราบอกรักกันทุกวันไม่ได้หรอก ส่วนตัวผมผมผมเน้น ไม่ใช่ big event เนาะ ผมว่าแค่การบอกรักกันทุกวัน การกอดกันทุกวัน การอยู่ด้วยกันมากที่สุด หรืออยู่ด้วยกันทุกวัน หรือแบบ basic พื้นฐานมากการได้รับประทานอาหารด้วยกันทุกวันเนี่ย แค่นั้นนะคือ daily practice ครับ แล้วมันส่งผลกว่าการที่แบบ ปีหนึ่งจะเจอกันแค่วันแห่งความรัก หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป บางคนบอกอาจารย์จะทำยังไงเราเป็น long distance relationship สามีทำงานต่างประเทศ ภรรยาทำงานต่างประเทศ ผมเข้าใจ ข้อจำกัดนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าถ้างั้นห้ามอยู่ไกลกันเลย เพราะว่าข้อจำกัดทางการเงิน ข้อจำกัดทางการงานครอบครัวมีเยอะแยะ แต่ทำยังไงครับให้มันมีรูทีนที่มันแสดงถึงความรักซึ่งกันและกันได้ ไลน์เดี๋ยวนี้ก็มีนะครับ โทรศัพท์ก็แทบจะฟรี สมัยผมไปเรียนต่อต่างประเทศ ตอนนั้นโทรศัพท์แพงมากนะครับ แทบจะไม่ได้โทรกันเลย เพราะว่ามันโอ้โหแพงอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้โทรไลน์โทรฟรีนะครับ ให้มันเป็น daily practice เราอาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เจอหน้านะ ไลน์ call ก็เจอหน้านะ คือแทบจะเรียกว่าอยู่ห่างกันก็จริงอะ่ะ แต่ว่ามีโอกาสที่ได้พบได้เจอกันได้ง่ายกว่า มันไม่เหมือนเจอกันตัวเป็นๆอยู่แล้วครับ แน่นอน แต่พยายามนะครับ ถ้าเราทำให้มันเป็น daily practice ได้เนี่ย ความรักก็จะมั่นคงหรือว่ายืนยาวนะครับ ผมสรุป ห้า ข้อนะ เป็นประสบการณ์ของคนที่แต่งงานกันมา สี่สิบห้า ปี ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของผู้เขียนนะครับ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนะ แปลเป็นไทยเลยแล้วกันนะครับ เราต้องมีความสุขด้วยตัวด้วยด้วยตัวของเราเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ ต้องให้รับให้การยอมรับซึ่งกันและกัน ข้อที่สามนะครับ ถ้ามีอะไรที่เห็นขัดแย้งกันให้พูดกันตรงๆ แต่ว่าใช้ภาษาในเชิงบวก ข้อที่สี่นะครับ ให้เราสนับสนุนยอมรับหรือหรือค้นหาว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะเขาจะเติบเติบโตขึ้นนะครับเขาจะเติบโตขึ้นนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะ ให้ความรักเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาในแต่ละวันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความรักที่ดีนะ แล้ว episode นี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับชีวิตคู่ไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานหรือเป็นฟงเป็นแฟนกันนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.